สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็ มื้อนี้พี่น้องนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ <coughs> มากวาดใบไม้นะครับ ที่อยู่บนหลังคา ที่โรงเรียนนะครับ คือ เมื่อก่อนเนี่ยที่ว่าล่ะพี่น้องผมก็ขายของก็ลงทุนอะไรไปเยอะนะครับ เห็นเขาเปิดร้านก็อยากเปิดนำเขา นะครับ แต่ทีนี้เขาผมก็เลยเปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับว่า อ่าค้าขายนะครับ มันไปไม่ได้นะครับ ของแพงกำไรน้อยนะครับ ผมก็พยายามหาสิ่งที่อยู่รอบตัวนะครับ มาเปลี่ยนนะครับ ให้มันเป็นเงินนะครับ ผมก็ได้ เฮ็ดดินปลูกนะครับ วันนี้ก็มาเอานี่แหละ ใบก้ามปู หรือว่าใบสำสานะครับ ที่มันอยู่ ไกลอาคารนะครับ มันก็จะชอบมีใบไม้ที่มันตกค้างนะครับ แล้วว่าหน้าฝนอย่างเงี้ยนะครับ ใบไม้มันโดนความชื้นพี่น้อง มันกับเปื่อย มันกับมักเองโดยธรรมชาตินะครับ มันก็สามารถนำไปใช้งานได้ นะครับ ผมก็เลย มาหาเพื่อเป็นอาชีพไปจำหน่ายไปให้เปลี่ยนแปลงเป็นเงิน นะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็เป็นใบก้ามปูที่ผมกวาดได้ ก็จะอุปกรณ์ผมก็บันไดพี่น้อง นะครับ บันไดแล้วก็ มีไม้นะครับ มีคาดนะครับ มาเกาะลงนะครับ เพราะว่าถ้าใช้มือเสือนี่มันมันเกาะบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่แข็งพอนะครับ มือเสือนี่มันสิอ่อนนะครับ ก็เลยใช้คาด มัดกับไม้นะครับ อะไรก็ครับ
ได้หลายเติบอยู่
แต่หลายเตือบอยู่มาได้ใส่
ไปหาเก็บปู
อ๋อได้บ่ล่ะครับ นี่แหละครับชาวบ้านก็หากินจังซี่พี่น้องมาหาไปหาปูมานะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็คือว่าล่ะมันช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ปูก็สิออกเลยพี่น้องนะครับ หาแหล่งน้ำของมันนะครับชาวบ้านก็ไปหาเก็บบ่อน้ำทางนะครับ ส่วนผมก็มาหาเนี่ยกวาดใบไม้นะครับ เปลี่ยนแปลงเป็นเงินไปนะครับ ลงทุนมาเยอะนะครับ พี่น้องเจ๊งมาหลายแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแนวคิดใหม่นะครับ บางทีนี่นะครับ เงินนะครับ เงินนี่มันไม่ได้อยู่ไกลตัวเรานะครับ มันอยู่รอบตัวนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับ ทรัพยากรเป็นเงินได้จังไดนั่นแหละครับ บางคนก็จะเห็นไหมเผาถ่านขายนะครับอ่าเห็ดปุ๋ยขายหรือว่าจะทำอันนั้นอันนี้ขายนะครับ กินมันอยู่ห้าบาทสิบบาทนะพี่น้องนะครับ ลงทุนแค่แรงนะครับ ลงทุนเงินเนี่ยจะขายได้หลักหมื่นหลักแสนนี่คือวาสนาเฮาคือไปบ่ถึงพี่น้อง เอาตามวาสนาตามความสามารถเฮานี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอา อ่าใบไม้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นรถนะครับ แล้วก็จะไปผสมต่อนะครับ นี่นะครับพี่น้องนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาใบไม้ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีต้นไม้ต้นหญ้าไปด้วยครับ ก็ไม่เป็นไรพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ไปหมัก นะครับหญ้านี่ก็ไปหมักได้อีกได้พี่น้องครับ เป็นปุ๋ยได้อีกนะครับ ไม่มีอะไรทิ้งเลยนะครับ มันติดไปก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าอย่าไปซีเรียสนะครับ อันนี้ได้สิพ่อละพี่น้องมือนี้นะครับ แล้วก็จะนำใบไม้นะครับ พวกนี้แหละนะครับ ไปผสมแล้วก็ ทำเป็นดินปลูกขายต่อไปนะครับ เป็นอาชีพที่ ผมก็หารายได้มาจากสิ่งที่มันอยู่รอบตัวนี่แหละนะครับว่าต้องคิดฝันไกลนะพี่น้องเมื่อก่อนเคยฝันไกลแล้วมันไปไม่รอด เขาเอาอยู่ปรับความฝันให้มันเล็กนะครับปรับความฝันให้มันเล็กลง นะครับทีนี้ก็ ค่อยๆขยายขึ้นไปเรื่อยๆเอานะครับเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอะไรก็ว่ากันไปนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ที่มารับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ